สวัสดีครับ ผมชื่อนายอานุภาพ พาทีครับ เลขที่ สามสิบสอง ครับ วันนี้จะมาทำอุปกรณ์ตกแต่งครับ DIY ครับ จากของเหลือใช้ครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะมีกาวครับ กาวที่เอาไว้ติดครับ สองคือเทปครับ เทป สามคือกล่องครับ อันนี้คือกล่องของเรานะครับ ที่สั่งออนไลน์มานะครับ อันที่สี่นะครับ เป็นกล่องอะไรก็ได้ครับ ที่จะเอามาทำเป็นชั้นข้างในครับ อันที่ห้านะครับ ก็เป็นที่ตกแต่งครับ ที่ตกแต่ง อันที่หกก็คือจะเป็นอุปกรณ์ของเราคือใส่เช็ดชู่ครับ ที่ใส่เช็ดชู่อันนี้นะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ยิบยิบย่อยๆนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ เริ่มกันเลยครับที่อันแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอากล่องที่เราได้มานะครับ เปิดฝาก่อนครับ แล้วก็ทำการตัดนะครับ ตัดให้เป็นทำเหมือนหน้าชั้นนะครับ ก็คือเราจะต้องวัดก่อนอย่างแรก เดี๋ยวไปเอาปากกาก่อน มาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเราต้องวัดข้างหน้าเพื่อที่เราจะเปิดทำเป็นชั้นนะครับ เราก็เริ่มวัดกันเลยนะครับ สูงไป เราตอนแรกเราก็ทำชั้นประมาณทิชชู่นะครับ เราแค่ให้พอที่วางทิชชู่พอนะครับ ประมาณนี้น่าจะได้นะครับ อันนี้ก็คือเราทำเป็นชั้นนะครับข้างล่างนี่นะครับที่ขีดไว้เราก็ทำการตัดนะครับ เราตัดเราก็จะได้อย่างนี้นะครับ ที่มีช่อง อย่างนี้นะครับ แล้วอันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้ อันนี้เราเก็บไว้ก่อน เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนที่สองนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำตัวชั้นวางนะครับ ชั้นวางทิชชู่ข้างในนะครับ เราก็จะเอากล่องที่เรา อันนี้นะครับ กล่องที่เราเตรียมมานะครับ เป็นกล่องอะไรก็ได้ครับ เพราะว่าเราจะต้องชำแหละออกมานะครับ อืม ว่ายตก เราก็จะเริ่มชำแหละก่อนนะครับ ชำแหละออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จแล้วนะครับ พอเราตัดออกมาได้นะครับ เราก็จะได้ทั้งหมดสี่ส่วนอย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาส่วนที่สั้นของกล่องเมื่อกี้นะครับ เอามาวัดครับ วัดนะครับ วัดแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทำเป็นชั้นให้พอดีนะครับ แล้วเราก็ไปตัดกันก่อนนะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้เป็นสองขนาดอย่างนี้นะครับ เพราะว่ากล่องเป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราเพื่อเราจะให้พอดีนะครับ ต่อขั้นตอนต่อมานะครับ เราต้องต่อครับ ต่อกระดาษนะครับ เราใช้เป็นอันนี้ต่อนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องทำให้มันแข็งแรงมากก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นที่วางทิชชู่นะครับ แล้วก็ทำการติดนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่แปะเสร็จแล้วนะครับ
พื่อนผู้ชายหนูเขามานอนที่บ้านเขาเหมือนแบบออกแนวสาวๆแล้วทีเนี้ยหนูไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเลยแต่ว่าเหมือนวันนั้นอะอะไรมันดลใจให้เขาเปิดหน้าต่างไปดูซึ่งหนูไม่เคยเปิดเลยเพราะว่าหนูอะไม่รู้ว่าข้างหลังแม่งมีอะไรเขาก็เปิดไปเสร็จปุ๊บเขาก็ดูแล้วเขาก็ถามว่าเกดบ้านมึงมีคุณลุงด้วยเหรอ
พอเราแปะได้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเราก็จะติดเข้าไปกับข้างในอย่างนี้นะครับ ทำเป็นชั้น อย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ แต่เราต้องไปยึดก่อนนะครับ ตัวยึดของเราก็คือเราจะใช้เป็น
เขาถามหนูอย่างเงี้ยแล้วแล้วหนูก็เลยถามเขาว่าลุงไหนแล้วเขาก็บอกก็เนี่ยยืนอยู่ตรงต้นไม้หน้าบ้านร้างมึงเนี่ย
ใช้เป็นอันนี้นะครับที่เหลือ อันนี้นะครับ เราจะตัดออกมาส่วนหนึ่งนะครับเพื่อยึด
แล้วแบบนี่หนูช็อกเลยนะเว้ยแบบช็อกเลยเพราะหนูไม่ได้เล่าอะไรให้นางฟังเลยแล้วหนูก็ไม่กล้าเล่าด้วยเพราะหนูรู้ว่าถ้าเล่าอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นคือยังไงก็ต้องตามเพื่อนไปแน่ๆพอเพื่อนรู้ว่าแบบเราหน้าเสียเพื่อนก็รู้แหละว่าแม่งต้องเป็นอะไรแน่ๆ
เป็นมุมครับ เราก็ต้องทำตัดทั้งหมดเป็นสี่อันนะครับ เดี๋ยวเราตัดออกมาก่อนนะครับ
ก็คือเหมือนทุกคนก็คือเหมือนทำเป็นเหมือนอ๋อไม่เห็น
พอเราตัดได้นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดสี่ส่วนอย่างนี้นะครับ เป็นทั้งหมดสี่ส่วนสี่ชิ้นนะครับ เราก็ต้องทำการหักครึ่งหนึ่งของอันหนึ่งนะครับ หักทั้งหมดสี่อันเลยครับ
นุ่มหวานมัน ปะเมื่อคืนเนี้ยเขาแม่งเข้ามานอน
หักให้เท่ากันทุกอันนะครับ
แบบเข้ามานอนอยู่ข้างๆกูเลยอะ ใช่พี่เขามานอน
เดี๋ยวเราไปตอนที่หักเสร็จเลยนะครับ
ข้างๆแล้วเขาก็มานอนมองคือยายก็จะมีแก๊งสาวๆใช่ไหมคะ
เราก็จะตัดได้เราพับออกมาได้เป็นสี่ส่วนนะครับ
แล้วก็ชอบมานอนที่บ้านแล้วหนูก็จำได้ว่าเพื่อนกลุ่มเนี้ยก็คือมานอนบ้านหลังเนี้ยแค่ครั้งเดียวแล้วเขาก็ไม่เคยมาอีกเลย
เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอามาติดเพื่อยึด เป็นฐานล่างนะครับติดอย่างนี้ครับ
แล้วเหมือนวันนั้นอะยายหนูเขาก็นั่งจับกลุ่มคุยกับแม่แก่ๆมายืนดูฉันนอนอยู่ตรงปลายเตียงเนี่ยไม่รู้ยืนทำไมคือแบบหนูก็รู้
ติดอย่างนี้นะครับเป็นมุมแต่ละมุมนะครับ เดี๋ยวเราไปติด ที่มุมก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้อย่างนี้นะครับ เป็นชั้น เป็นชั้นด้านในอย่างนี้นะครับ อาจจะดูเลอะเทอะหน่อยนะครับ เอามาอันต่อไปเลยนะครับ พอเราทำชั้นอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับ อันนี้คือจะเป็นชั้นใส่กระดาษทิชชู่นะครับ นี่ครับ ใส่อย่างนี้ นี่ครับ ใส่อย่างนี้นะครับ เอาทิชชู่ออกก่อนนะครับ ต่อไปก็จะทำเป็น real time เลยนะครับ คือจะทำให้ดูตลอดเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะทำเป็นลิ้นชักด้านล่างนะครับ นี่ลิ้นชักด้านล่างข้างในนะครับ จาก ชิ้นส่วนในกล่องนี้นะครับ เราก็จะชำแหละใหม่อีกครั้งนะครับ เราก็จะชำแหละออกเพื่อที่จะทำเป็นลิ้นชักนะครับ เราก็จะเริ่มตัดก่อนเลยนะครับอันดับแรก เราก็จะเริ่มชำแหละก่อนนะครับ ไม้บรรทัดร่วงครับ พื้นที่น้อยครับ ทำแล้วค่อยจะร่วง เออครับชำแหละออกมาก่อนไปทีละชิ้นชิ้นชิ้นนะครับ แล้วก็ชำแหละออกมานะครับ อืม อืม ก็จะได้ออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วเราก็จะเลือกส่วนที่ทาสามารถทำเป็นลิ้นชักได้นะครับ ผมคิดว่าส่วนนี้น่าจะเหมาะกับการทำลิ้นชักนะครับ ส่วนพื้น ดังนั้นนะครับ เราก็จะ ทำการวัดนะครับ วัดฐานด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะใส่กล่อง ใส่ทำเป็นลิ้นชักนะครับ อ่าพอเราวัดเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะได้เป็น อย่างนี้นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้นะครับ เห็นเส้นไหมครับ เราก็ทำการตัดนะครับ ตัดออกมา ถ้าเราขีดวัดจากด้านนอกเราต้องตัดเหลื่อมมาข้างในหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะล้นกล่อง เดี๋ยวมันจะล้นตัวกล่องนะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัด DIY เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเก่งเรื่องงานประดิษฐ์ ทำการตัดออกมานะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นแผ่นออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะแปะเทปเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ แปะเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ อืม มันก็จะแข็งแรงหน่อยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็น อันนี้เป็นพื้นฐานลิ้นชักครับ เวลาชักออก ดึงออกดึงเข้านะครับ เรา อยากให้มันแบบ นั่นเราก็เล็มออกหน่อยนะครับ เพื่อที่แบบ จะได้แบบดึงเข้าดึงออกง่ายๆนะครับ ให้มันเล็กลง นี่ครับเราก็จะได้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำตัว กล่องเป็นกล่องขึ้นมานะครับ สี่ด้านนะครับ เริ่มจากด้านที่หนึ่งนะครับ เราจะทำต่อเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องวัด ความกว้างของแต่ละด้านนะครับ เพื่อที่จะประกอบ ทำให้เป็นกล่อง ให้มันได้สี่มุมนะครับ เดี๋ยวเราไปตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นตัดออกมาจะได้เป็นสี่ชิ้นอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำการวัดให้เท่ากับกล่องนะครับ วัดขนาดนะครับ เดี๋ยวเราไปตอนที่วัดขนาดเสร็จเลยนะครับ พอเราตัดออกมานะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ตัดออกมาเป็นขนาดเท่ากันอย่างนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะประกอบกับอันนี้นะครับ ให้เป็นกล่องนะครับ ไปประกอบกันเลยครับ เราก็จะวัดก่อนนะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆประกอบทีละด้านนะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะเอาเทปพันแต่ละด้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาตอนทำ ทำตัวกล่องเสร็จเลยนะครับ พอเราประกอบกับเป็นกล่องอย่างนี้แล้วนะครับ ถ้าสมมุติเราอยากให้มันสวยนะครับ เราก็หากระดาษนะครับ หากระดาษมาตกแต่งครับ แปะข้างในนะครับ ให้มัน ดูสะอาดตานะครับ คือปิดรอยเทปนะครับ อันนี้เราจะไม่ใช้เป็นกาวนะครับ เพราะว่ากาวที่เรามีจะยึดไม่ค่อยอยู่นะครับ ส่วนกาวอันนี้นะครับ ที่เราจะเอามาทำนะครับ ก็คือเราจะเอามา ติดอันนี้นะครับ ติดข้างหน้าที่เราตัดออกไปนี่นะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ติดออกมาครับ เป็นลายการ์ตูน หรือไม่ถ้าสมมุติ ไม่มีลายอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่กล่องแบบนี้นะครับ ก็ ปริ้นเป็นลวดลายหรืออะไรก็ได้ครับ แปะตกแต่งข้างหน้าอย่างนี้เลยครับ แปะไปเลยนะครับ แปะเพื่อความสวยงามนะครับ เราก็จะเริ่มแปะกันเลยนะครับ แล้วก็แปะไปเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปครับ เราเราจะใช้แล้วก็ดึงออกมาครับ เดี๋ยวเราจะทำที่จับเอาไว้สำหรับดึงนะครับ เราก็จะบั้งตรงนี้ครับ นะครับ เราก็จะบั้งตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะให้นิ้วเราเกี่ยวแล้วก็ดึงออกมาได้นะครับ เราก็ทำการบั้งเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาออกมาก่อนนะครับ เพราะว่ากาวมันยังไม่แห้งดีนะครับ นี่เราก็จะบั้งเป็นรอยอย่างนี้ครับ แล้วเราก็จะแปะไว้เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เขา ตอนนี้เราก็ปล่อยให้กาวแห้งก่อนนะครับ แล้วถึงจะดึงออกมาได้ อันนี้เราก็ใส่กาวเยอะๆเลยก็ได้ครับ ใส่กาวละเลงไปให้เยอะๆเลยครับ เพื่อที่จะให้มันติดเหนียวนะครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่ นี่ครับ นี่นะครับ เวลาเราดึงเราก็อย่างนี้ครับ เอานิ้วเกี่ยวครับ เกี่ยวดึงออกมา นี่ครับ ก็เป็นกล่อง นี่เราก็ติดกลับไปครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนข้างบนนะครับ เรามาถึงข้างบนกัน เป็นฝาปิดนะครับ นี่ครับ ใช้ทิชชู่เช็ดมือแป๊บนะครับ เพื่อที่เราจะใส่กระดาษทิชชู่นะครับ นี่ครับ ใส่กระดาษทิชชู่ อย่างแรกคือเราต้องวางก่อนนะครับ แล้วเราก็วัดนะครับ เอาให้อยู่กึ่งกลางนะครับ เพื่อที่จะดึงกระดาษทิชชู่ออกมาได้นะครับ เราก็ทำการวัดเลยนะครับ วัดให้เป็นรูน้อยๆนะครับ แล้วเราก็ทำการตัดนะครับ พอวัดเสร็จแล้วเราก็ทำการตัดอืม มันก็จะได้รู้อย่างนี้นะครับ ขอเก็บรายละเอียดแป๊บนึงนะครับ มันก็จะได้รูอย่างนี้นะครับ นี่ครับ รู รู พอเราได้รูอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ปิด ปิดไว้เหมือนเดิมครับ แล้วเราก็เกี่ยวกระดาษทิชชู่ขึ้นมานะครับ นี่ อีกอันหนึ่งมันไม่ขึ้นมานะ ทิชชู่มันเข้าไปข้างใน นี่นะครับ แล้วเราก็เกี่ยวกระดาษทิชชู่ขึ้นมานะครับ นี่
โดยมุมมองส่วนตัวเอฟเอฟชอบเรื่อง
เราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ
เรื่องแรกที่สุดเอ้ยเรื่องเรื่องที่สองไอ้ที่มีคนนั่งอยู่บนศาลาเออนั่งอยู่บนหลังคาอันนั้นอะรู้สึกแบบเห็นเห็นภาพเห็นภาพเลยอันสุดท้ายถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวนะแต่แค่มันแบบมันอาจจะแค่แป๊บเดียวคือถ้าเล่าอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพแต่ถ้าเจอจริงมันอาจจะแบบโอ้ขนลุกอยู่แหละอยู่ที่เก้าอี้เป็นแบบสิบยี่สิบตัวมีตัวหนึ่งเลื่อนคลืบอีกนี่ก็เวอร์เลยนะอ่ะ
เราประกอบออกมานะครับ นี่ อันนี้ก็คือทิชชู่นะครับ ช่องใส่กระดาษทิชชู่ เราก็ปิดแล้วเราก็ดึงทิชชู่ออกมาตรงรูได้เลยนะครับ ส่วนเชือกของเราที่เรานั่นมานะครับ ก็จะเอามาใส่ด้านข้างนะครับด้านข้าง เราเจาะรูไว้แล้วนะครับ
มีอะไรจะฝากเกี่ยวกับเรื่องเล่าของวันนี้บ้างไหมฝาก
เอามาใส่ด้านข้าง หรือไม่อันนี้กล่องของผมก็
ตัวผมนะพี่เรื่องผีอะผมก็เชื่อห้าสิบห้าสิบเพราะผมเจอเหตุการณ์ที่แบบเราอะแบบคิดไปเองอะสุดท้ายก็ต้องคิดเอง
เป็นที่มีรูมาให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเอาไว้หิ้ว เอาไว้หิ้วได้แล้วก็เอา เชือกมาใส่ในรูนะครับ หรือถ้ายังไม่มีรูก็เจาะรูนะครับ
อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเหตุการณ์แบบไหนแล้วพยายาม
เจาะรูแล้วก็หาเครื่องหา เชือกอะไรก็ได้นะครับ มาตกแต่งแล้วก็ประดับครับ
พยายามใช้เหตุผลให้มากที่สุดก่อนที่คิดว่ามันจะ
แค่นี้ก็ได้
ใช่ครับ
ได้
โอเคถือว่าเข้าใจได้อ่ะ
กล่องที่มีทั้งกระดาษทิชชู่แล้วก็เก็บของได้ด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณน้องออฟมากที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้เดี๋ยวคลิปวิดีโอออนวันไหนก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปตอนใส่เชือกอันนี้เสร็จเลยนะครับ
ครับผม
นี่นะครับก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ของเรานะครับ ที่ข้างบนด้านบนจะเป็นใส่กระดาษทิชชู่นะครับ สามารถดึงได้แล้วมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ เป็นกระดาษทิชชู่ที่จะเป็น
ได้ ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าปวดหลัง
จะเป็นม้วนก็ได้นะครับ
ช่วยได้
หรือว่าจะเป็นแบบถุงเป็นสี่เหลี่ยมๆก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นกล่องครับ เอาไว้ใส่ปากกาครับ เอาไว้ใส่ปากกาก็ได้ ใส่คัตเตอร์ก็ได้ หรือใส่อะไรก็ได้ครับ ที่เป็นของจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในด้านในครับ แล้วก็ปิดได้ครับ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ปิด นี่ครับเป็นหน้าตาของเรานะครับ
สแกนจ่ายได้ไหมคะ
อันนี้คือ สิ่งประดิษฐ์ของเราครับ เราก็ขอจบการทำคลิป
ขอบคุณนะคะ
เกี่ยวกับทำสิ่งประดิษฐ์
คนปั้นนี่เก่งเนาะ
DIY ของเหลือใช้ของเรานะครับ
มานางแลแบบให้แลกระบวนท่าที่สอง
ผมขอขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
ชายหน้าหล่อปั้นหม้อให้สาว